พี่น้องครับ แจ้งข่าวดีนิดนึงเด้อพี่น้องครับ นัดหน้าเปิดทำการปกติ ถามเจ้าหน้าที่สนามเพิ่นแล้วไม่มีบ่มีหยังเคลียร์ได้พี่น้องครับมาให้พี่น้องเข้ามาขายปกติ นัดหน้าปกติ ถามแล้ว ถามน้องเขาแล้วเมื่อกี้ไม่มีปัญหาครับเคลียร์ได้ปกติครับผม นัดหน้าปกติเด้อขายปกติถามแล้ว นัดหน้าปกติครับ ไปขออนุญาตกราบลาเด้อ มาขายให้เก่าเด้อพอเด้อนั่นน่ะขายปกติละถามแล้ว ประกาศบ่ปิด บ่ครับผมถามพอแล้วเรานัดหน้าปกติขายได้ปกติครับผม ไป บ่ปิดครับผม เมื่อกี้ไอ้เจ้าที่สนามผมถามเราเมื่อกี้ไป พี่น้องเข้ามาปกติพี่น้องครับผมมีอย่างเคลียร์ได้ทุกอย่างครับตลาดนี้ผมมีปัญหาครับผม ขายได้ปกติครับผม ไม่ปิดไม่ปิด นัดหน้าพอ คือเก่าเด้อบ่ปิดเด้ บ่ปิดขายได้ปกติผมถามแล้วเมื่อกี้นะ ไป มาสู่แต่วันข้านเวลาตอนแรกไปขออนุญาตกลับลาพี่น้องเด้อผมสิไปเฮ็ดงานเถอะบ่นี่ <laughs> โอ้มีเรือลายเนาะเอามาโชว์เนาะมื้อนี้ วันโชว์วัว <laughs> วันโชว์วัวติละ <laughs> นัดหน้าขายปกติพี่น้องครับบ่ได้ปิด นัดหน้าขายปกติพี่น้องครับ ไป โอ้ย เห็นพี่น้องเขาเอาแกงงัวมาขายแล้วครับ นัดหน้าก็ ยังเปิดคือเก่าเด้อนัดหน้ามาคือเก่าพอ ประกาศแล้วเมื่อกี้ ครับผมเหมือนเดิมพอเคลียร์ได้เคลียร์ได้ ถูกต้องครับพอ ถามเรียบร้อยไหมป้าเมื่อกี้นี่ผมอัดวิดีโออยู่นี่ ไป เรียบร้อยครับผม ช่องโชคดีไม่ต้องห่วงนะถ้าผมมีข้อมูลผมสิบอกกล้าเว้าผมไปถามเราเมื่อกี้เจ้าสนาม อุ้ย เนี่ย งานนี่ไหมเอา ไปพี่น้องเจอกันนานๆพี่น้องเด้อขออนุญาต โอ้ยพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับเบิ่งเอา เบิ่งพี่น้องครับ งัวควายหลาย รถก็ยังเข้าบ่ทันได้พี่น้องครับหลายแห้งมื้อนี้ ได้ไปไหนหัวหน้าเอ้ย ได้ไปไหนพอได้ไปไหนพอตัวนี้แม่ลูกตัวนี้
ว่า18,000ครับ
ฮะ
18,000 18,000
เบิ่งทีละพี่น้องงัว18,000เนาะ สมัยก่อนบ่แม่นจังซี่เนาะ สมัยก่อนนี่ ครึ่งแสนพี่น้องมึงทีละเบิ่งเอาลูกกับแม่อีกบางทีพี่น้องเอามึงเอาจักสิให้ผมว่าจังได๋ เอา 18,000โตบักทอโพนพี่น้องเอ้ย แม่กับลูกลูกกับแม่ งัวบ้านไหนล่ะพ่อเอ้ยไอ้
อำนาจครับ
ฮะ
อำนาจ
อำนาจเจริญเนาะมีเลขโทรศัพท์บ่ใส่ให้เบิ่งเพื่อได้ขายนำกันน่ะ
061
061
118
118
9200
9200ลูกกับแม่แม่กับลูกลูกกับแม่เอา เบิ่งที่ละพี่น้องงัวราคาเท่านี้เด้อ นี่ต้นเหียงามนะพอเนาะหลายปานใดพอ หลายปานใดอีพอ
12,500
ฮะ
12,500
อันนี้งูเลี้ยงเนาะ งูเลี้ยงเนี่ยพี่น้องครับเอาไปเขา
เลี้ยงเนี่ยเนี่ยน้ำ
เสื้อมาขายเนื้ออย่างไรงัวมันงามขนาดนี้ไหม เนาะเขาตีเนื้อเนาะตัวเนาะ
ตีเป็นเนื้อ
โอ้ยตายพี่น้องเอ้ยสมัยก่อนงัวตัวนี้ มัวหน่อยได้พี่น้อง สมัยตัวนี้ประมาณ20,000ปลายได้พี่น้องตัวนี้เลย12,000บ่พอหมื่นเท่าไหร่
12,000
โอ้ย ผมเรา อ่อนซ้อนกว่ามันสิเลี้ยงมันใหญ่ได้ขนาดนี้นะอยู่ข้างกันนี่เบิ่งล่ะ ราคาตอนนี้พี่น้องเลยมื้อนี้ยังงัวหลายให้มื้อนี้บอกรถมื้อนี้ ขอเลขโทรศัพท์พอ
086
086
257
257
9804
9804พี่น้องงัวอยู่สนามโทรมา เห็นช่องผมบ่
ครับเห็นอยู่
เออพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะลงให้ทั้ง Facebook อันนี้พี่น้องมันสิไว้ก่อนเด้ เออบงตีละพี่น้องงวดต้นละ12,000น่ะ เฮ้ย เมดแนวสิเว้าเลยบัดนี้ เมดแนวจุดพุดสุดๆเท่าใด ตัวผู้หลายปานใดพอ
สองคือกัน
เข้ากันบ่
เอา
อันเนื้อ
บ่พอขาดพอขาด
ตัวละ12,000
บ่2,000 2,000แต่2,000
ใส่มันหายเท่าใด มันหายอะไรปานใด
500 2,000ดีพอ
215
มันแพงแล้วอีหลีป่ะ
บ่แพงบ่แพงพอ
ตัวนี้บ่ อย่าฝ่าขายหัวมันอย่าฝ่าขายหัวมันเก็บไปก่อน
ซื้อมาน้ำ
ตัวโพน
บ่ได้อีหยังนี่บ่ได้อีหยังจักบาท
ผู้เลี้ยงก็คือผู้เฒ่า ผู้เลี้ยงก็คือผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่พี่น้องแต่ว่าผู้ขายก็คือพวกเอามาขายตลาดนัดน่ะเดี๋ยวจะเบิ่งตัวนี้ให้เด้อ
โอ้ได้ยังไง
บ่2,000
เร็ว
พ่อพันธุ์บ่ไปไปไหน
40,000กว่า
ขายแล้ว
เออ2,000เฮ้ย
ตัวพูด
ขอลูก นี่ขอได้จักเทื่อเนี่ยอยู่กับตัวก็ขอบ่ได้จักเทื่อ นี่จะบ่ให้ขอจักเทื่อ
ใช้มันหายเท่าไหร่
นี่จะ
21,500
2,000หอยเว้ย
โอ้ยฟันหา
เอาเท่าไหร่เท่าไหร่
2,000 2,000กับ1,500
ตัวบอกไงเลยเนาะ
ได้แต่ห้องตัวเดียวกินเอา
เที่ยว40,000พอพันบักแง่นี่พี่น้องครับ เขามาให้ราคาแล้ววะไอ้ ยังเลยใส่ซีอย่างเดียวเลย
ขายว่าได้ได้ซี ได้ความนะ
เขายังได้ความแม่นบ่ ตัวบอกใหญ่นึงพี่น้องครับ อ่านเนื้อก็ได้อ่านพอพันธุ์ก็ได้เนาะ เป็นหยังเขาเพื่อมาโลหลายแต่ตรงนี้ เขาเพื่อมาโลหลายแต่ ยังไม่ได้ขายบ่ยังไม่ได้ขายบ่ ยังไม่ได้ขาย โอ้ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเด้อเบิ่งเอาพี่น้องตัวบักตัวโพน40,000พี่น้อง40,000งัวตัวบักตัวโพน
แกสมอยู่กูเมื่ออยู่ หลายตัวอะไรก็เลย
ตกลงบ่ได้ขายกันบ่อ้ายเมื่อกี้บ่ได้ขายกัน เนี่ยบักเวียดให้ไปเท่าไหร่ เท่าไหร่ มันให้2เท่าไหร่215คือเก่าบ่ โอ้ขึ้นมาอีก200 โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาเบิ่งเด้อ เบิดแนวสิเว้าได้พี่น้องครับ
เบิดเบิดเบิด
เมิดแล้วประเทศไทย
ไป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 
เอาเลขมาไอ้นะ เอาเลข เอาเบอร์โทรมา โทรศัพท์มา
นะ
เลขโทรมา
096
ครับ
825
ครับ
9006
ครับผมขอบคุณมากครับ ถูกบ่ล่ะมันเลขมันคือสั่นแท้ เอาไหมเบิ่ง01ก็
096
เออ
825
ครับ
9006
เออเอาพี่น้อง อ่านเนื้อก็ได้อ่านพอพันก็ได้เนาะโอ้ผมสิได้ไหมให้แหม เขมรมายัง เขมรมายัง เอา เบิ่งกับพี่น้องเด้อไป เดี๋ยวเฝ้าขายต่อไปก่อนเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวสิย่างก่อน พี่น้องเบิ่งติล่ะ ช่องโชคดีนี่มาตรฐานเลยพี่น้องเอ้ยผมบ่ได้ย่องผมดอกมีแต่คนบอกว่าเออผม เห็นคำใดก็บอกคำนั้นล่ะ เออแจ้งข่าวนิดนึงก็คือ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันบ่มีหรอกพี่น้องครับ มันมีอยู่ในจำกัดเขตที่เขาตอนนี้เขาก็ซีลได้เรียบร้อยแล้วเขาซีลเรียบร้อยแล้ว โอ้ เรียบร้อยเว้ยเฒ่าแก่ซื้อแล้วเว้ย เฒ่าแก่ซื้ออะไรไปไหนมาโอ้คือสีดคักแท้วะ ซื้อเท่าไหร่เฒ่าแก่ ซื้อเท่าไหร่ครับ
6,500ครับ
หลักไหน
หลักสองครับ 26,500
แน่นเนาะแน่นดีเนาะบึกเลย
อายุครับมันน่า
มันได้มันแน่นเลยโอเค
วัวน่าจะ3 ปี3 ปีนิดๆครับ
มันได้มันแน่นอยู่
รูปสนั่นซื้อ28,000ขาดทุน1,500
มันก็แน่นอยู่แน่นอยู่เนาะ
มีแต่เขามาให้6,000นี่อันนี้ขอรู้จักกันเลยขอ
เออโอเค ปล่อยไปได้ อย่าฆ่ามือไว้หลายช่วงนี้
แม่น
อย่าฆ่ามือไว้หลายเชื่อผม
ช่วงนี้ย่านตลาดปิดนั่นล่ะ
อย่าฆ่ามือไว้หลายอย่าฆ่ามือไว้หลาย
เลยโซออก
อย่าฆ่ามือไว้หลายกำไรหน่อยทางหัวมัน
มันบ่มีเลยดิขาด
<laughs>
ขาดอีหลีเลยนี่
โอ้ยผมรายงานผมเป็นกลางสุดเลยตอนนี้
อือฮึ
นี่ตัวโตบอกโซโพนพี่น้องครับไปจะไปงงงาม
ครับครับ
เอาคุณแม่เอาไปใส่นี่คุณแม่ เอาไปขายมาคุณแม่เอามาโชว์เลยทลายบ้านให้คุณแม่
โอ้ยห้อง15,000
ฮะ
ห้อง15,000
ปาดง่วง15,000วะแม่ ง่วง15,000สาวน้อยสวยๆพี่น้องครับ เบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อพี่น้องเด้อมึงเอาสูงเมตร30บวกๆซ้ำเหนือผมเนี่ย เออซ้ำนี่เนี่ย15,000ซื่อๆนี่บ่มีหลักบ่
15,000
<laughs> เงยนะเอาเลขโทรศัพท์มาเร็ว
10,500
10,500หรือ5,000
15,000
เออเอาใส่เลขโทรศัพท์มาให้ผมแหน่ ใส่มา
093
093
164
164
8649
8649ง้ออยู่บ้านไหนครับ พนมไพรนอพนมไพรสุวรรณภูมิครับอาสมานหนึ่งเมืองหลวงงามพี่น้องครับพ่อใดพ่อไปเลี้ยงอยู่15,000มองขายเลย12,000ขายบ่
ฮะ
มองขายเลย12,000ขายบ่
บ่
<laughs> ต่ออีกต่างหากเอาโทษมาเบอร์เมื่อกี้พี่น้องครับตัวนี้ขายไปเรียบร้อย21 20,000กว่าตัวโพน ไปย่างเข้าไป ไปไว้เด้อพี่น้อง โอ้ผู้สาวหน่อยมาแล้วไล่ไปได้เลยครับ
ได้9,000
9,000บ่ ซื้อๆ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ยานี่วนไปวนมาส่วนเท่าเนี่ย จังได๋9,000ซื้อๆ อีกกล่องหนึงเลยใส่บ่ได้พี่น้องมันตกเมื่อคืนน่ะ เดี๋ยวเด้อ มันคือเขาบ่ได้วะ จังได๋9,000ซื้อๆ เอา
ได้หัวหันได้
เมตร20ไปปลายกว่าๆครับเกือบ25 26ไปไกลกว่าๆตามเอิก อย่างไร9,000ซื่อๆ เท่าแก่ที่ตัวนี้ ฮะหาอะไรเท่าแก่ ตัวนี้9,000ที่ซื้อๆ เอา
9,000 ซื่อ
9,000ซื้อๆเอาเลขมาใส่ผมแน่เอ้ย โอ้ยอีห่านี่พองห้องติล่ะเอามาเร็ว
093
093
492
เอาไหม
492
093 492
1096
093 093
492
492
1096
1096อ้าวไทยเงา9,000ซื้อๆพี่น้องโทรมาครับผมเดี๋ยวจะลงให้เอ้ย
ยานน้องหมูยานที่ตลาดก็มาขายมาตัว
โอ้ ไม่หยังล่ะฟ้าวๆขายเด้ อย่าติดมือไปหลายแล้ว
ปิดแล้วบ่ มันจะปิดมือมาตัวนี้
ปิดมือนี่บ่
อย่า เงียบเงียบเงียบอย่าเว้าผมบ่เว้า อย่าเว้าบ่เว้า ทำบ่ ถ้ายังบ่ทันเฮ็ดหยังมาอย่าไปเว้าเสียเขา
แม่น
เมื่อวานสมปอยว่าวุ่นวายชิบหายเลยเมื่อวาน
เป็นไงเมื่อวานเขาวางไหนเขาบอกว่าผมไม่ได้ไปว่าผมไปซื้อนะ เขายืนไปวัน
ด่วนอย่าไปจอดขวาง
ป้าพี่น้องครับมาถึงมาเบิ่งโซนง่วงงามเด้อพี่น้อง
จอดรถนี่มองมืดนะครับ อย่าไปจอดไปออกเดี๋ยวนี้นะครับปล่อยไม่สอนเสีย
เอา
3986 101บอกไม่เราเรือ391สุเล่น
สมอยสมอยแล้วมื้อนี้
ขอพานต่อเตา6083อุบล และขอพึ่งก่อไก่8277 101สี่คันนี้ ไปด่วนๆเลยนะครับ ไปเคลื่อนรถออก ขวางทาง
โซนง่วงงามพี่น้อง
ทาง
พากันเทมาขายอะไรแล้ว เทขายอะไร
บอกยากนัดหน้าผมจะปิดเลยมันจะว่าให้เขา มาเขาจุดเดียวทั้ง บ่ให้ความร่วมมือ
เดี๋ยว ให้รับประกันแล้วก่อน
ไปด่วนๆเลยนะครับ
เป็นอะไรดีพอเอ้ยแต่ขายยังเนี่ย โอ้ย
นี่แหละสายเลี้ยง
เห็นแล้วเมื่อยเนาะเมื่อยแท่นเนาะ
แม่น
เมื่อยแท่นแน่
เออ
เมื่อยนั่นนะเขาหยุดบ่ เดี๋ยวไปถามมุกปติก่อน
แม่นแม่นไปถามมาดู
ทางให้ ไล่มาได้พอม่านมั่ง
แม่นแม่นแม่น
ม่านแล้วบ่
30,000
ตัวเดียวบ่
แม่นห้องไว้30,000ทับแล้ว
เออ
หัวแดง
วัวแดงแรงฤทธิ์วัวแดงแรงฤทธิ์
แม่นแม่นแม่นสายเลี้ยงผู้ใดอยากไปเลี้ยง
เอาเด้อ เนี่ยแบตเตอรี่ก็สิหมดอยู่ตัวนี้เอา วัวแดงแรงฤทธิ์เอา เออ วัวแดงแรงฤทธิ์ ทางบักแง่งพี่น้องครับ แดงแจ่มๆเลย เห็นราคางัวแล้ว เมื่อยแท่นเนาะ เมื่อยแท่นนะพี่น้องเอ้ยมันจะ เป็นแนวนั้นเป็นแนวนี้เป็นถือตัวแดงขอเลขโทรศัพท์ให้ผมเนี่ย
088
088
444
444
9361
9361โคมนี่ไรอะไรพอ
32
32แม่ลูก
แม่น
พี่น้องครับเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเด้อ แม่ลูกลูกกับแม่ลูกเคฟ31พี่น้องครับลูก31เด้อพี่น้องเบิ่งแล้ว เบิ่งเด้อล่ะ32แต่ก่อนสมัยก่อนงัวตัวนี้มันเกือบแตะแสนเนาะ
แม่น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 ครับก็งัวแสนเขาน่ะ
เอาเบิ่ง งัวแสนเขาพี่น้องครับ
แต่เป็นสาวตะกี้
ถ้าเป็นสาวสมัยก่อนน่ะ
ลูกมันนี่น่ะตัวน่ะ
เรียก
ที่แดงอ่ะลูกมันนี่น่ะ
ลูกมันบ่ โอ
ลูก้ตัวแรกมันันี่
ม นใจลูกสวยเด้
อ่า
เพิ่นมานำกันพี่น้อง3ตัว เอาเลขมาใส่ผมเร็ว เลข
080
080
936
936
2367
2367
ครับ
พี่น้องนัดหน้าบ่ฮู้เด้อว่าเพิ่นตลาดนี้สิได้เปิดบ่เด้อ นี่ตัวที่2เพิ่นอยู่นี่เดี๋ยวสิไปถามโปรตีให้ว่าเพิ่น ผมย่านเขาหยุดชั่วคราวนะ ผมหยุดชั่วคราวก็เป็นไล่ใส่เลย แต่ว่าท่าน ยังบ่ทันฟันธงในพี่น้องเดี๋ยวถามน้องมันก่อนนะ ไปโชคดีเบิ่งแล้ว เฮ้ยบ่แม่นนัดหน้าเขาหยุดบ่เฮ้ย หึ
แม่นแม่น
เพิ่นได้ยินข่าวบ่ดีบ่ดีเอาพี่น้องผมว่าท่านฟันธงในพี่น้อง ช่วงนี้ก็
ค่อยๆเดี๋ยวเขาประกาศฟังดอก
เดี๋ยวเทอย่าเพิ่งเทเก็บไปก่อนเท่าไหร่ตัวนี้
22,000ครับ
22,000โอ้ย อ่อนใจแทนเด้อพี่น้องครับโต้เท่าโพ่นพี่น้องครับง่วงหมอตายห้อยตาย ห้อยตายทีมงานผมนี่แหละครับพี่น้องครับผม 22,000 บาท ถ้าพอเราง่วง เอางัวเหนือมาลงบ่
บอกว่าไทยว่าแม่ลูกว่าไทย
ไทยกี่บ่ โอ้ควายก็มี <laughs> มาหลาย
มันหลาย
เอา22,000เอาสูงเมตร40กับ50กว่าซ้ำข้างผมพี่น้องครับเอาเบอร์มาตายลูก ติดบนฮะ
093
093
399
399
8016
8016นมเล่าเมียสาวพี่น้องครับเอามาปล่อยไปปล่อยพี่น้องครับ20,000กว่าบาทพี่น้องมึงจะเราโต้ทอพ่น เนื้อก็ได้เนาะเฮ้ยเนาะ เนื้อก็ได้มันง่วนตัวแบบไง มันจะขึ้นแล้วมันจะครบตัวนั้น
22
ชุดๆเฮ้ย
ไปไหน
ไปขายไปกันตั้งราคาไปก่อน จะฟ้ารถ
ต้องเสียแปดเอ็ดเป็นยังไหวอยู่
นับถือกันบ่ล่ะนะ พันเหลือกันแบ่งให้ผมไปเด้อ
เออ
ได้ไปได้พอ
แม่นจะแจ้งมาละล้านตัว
ได้ไปได้พอ
นี่วะ3,500 13,500ครับ
13,000
13,500
ใส่ลูกไส้ไปใส่
ลูกไส้มีนี่ครับ ยืนจับขายเงิน
13,500กว่าแม่ลูก แม่ลูกลูกแม่
ยืนสวยๆหล่อๆครับ ยืนหล่อครับหล่อๆหล่อๆครับ
รถออกมาหรอมาเนาะ เรียกสามารถเบอร์
080
080
720
720
9367
9367รถออกมา พุดซุ่มเด้อ เอารถกำลังออกมาพี่น้องงวดตัวนี้13,000กว่าก็ไปเลือกไปดอกพี่น้องมางาม เปล่าซื้อพี่น้องครับในนาทีนี้เอาสายบดไหลบันไดข้อหนา
ครับผม
ไหลบันได
คู่นี่เศร้าเก้าครับผม
29,000เดี๋ยวเด้อต้นแมงสองตัวบ่
คือตัวละ4,500
ยกมาขาย
แม่ทั้งสองตัวพี่น้องครับ บ่มีหำได้พี่น้องต้นแมงสองตัว
แม่ครับตัวเมีย
ติดโบดสวย
ว่าแม่น้ำ
งวดแบบนี้เวลามันออกลูกมามันใจลูกออกสีแดงเนี่ย
แม่นครับ
พอแมนโบดเด้
แม่น
เอาเบอร์มาใส่ผมลง
093
093
621
621
7990
7990รายละเอียดของงัวโทรมาหาจากของงัวบ้านใด กุดชุ่ม เมืองหลวงงัวงามกุดชุ่ม เอาไว้เลยพี่น้องครับ นัดนายโมแน่ว่าสิมีเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับนัดหนาหยุดเด้อเนี่ยได้50ครับ
เดี๋ยวไปฟังถามประกาศก่อน
ครับผม
โอ้ยเสียหายเลยเนาะ
เสียเบิดเหรอ
เสียหายเลยแมงเอ้ยนัดหนาไปถามโปเต้ว่าเดี๋ยวเขาจะประกาศอยู่ได้ไปไหนล่ะครับ
25,000
ฮะ
แม่ก็ลูก25,000ลูกแม่
เอายาวเลย บู เก็บไว้25,000พี่น้องครับแม่ลูกครับ ลูกแม่พี่
ลูกตัวแรกซ้ำแคลซี
25,000 แคลซีลูก
ลูกตัวแรกซ้ำ
ผู้น่าลูกคนออกมายังรอเลยพี่น้องครับยังงามเลยพี่น้องครับ 25,000ลูกน่าจะเป็น68พี่น้องเพราะว่าลักษณะคือ68กับ31เพราะว่าคอมันใหญ่น่ะ
รับประกันตำหนิ
ลูกนี่ประมาณจัก ถ้าว่าประมาณ 4 เดือน5 เดือนเนาะ
4 เดือน บ่เกินนี่ดอกบ่เกินดอกแคลซีนะลูกแรก
คนเต็มๆเลย พอ หมื่นกว่าบาทพอ ต่อเอา <laughs> ต่อขึ้นนะพอ เรามายังหางวเรานั่นเอาเบิ่งมาเร็ว
082
082
2911069
เอาไหม
082
ครับ ครับ
2911069
ครับข้ามเพิ่นแก้ว
ครับ
ส่งเข้าประกวด20,000 กว่าบาทพี่น้องครับโทรมาเด้อ เดี๋ยวสิประกาศให้พี่น้องฟังอีกทีนึงได้ว่า โฆษกสนามเขาสิว่าจังได <laughs> ไปถามเลยเมื่อกี้ว่าอะ ไอ้ รอแหล่รอแหล่วะ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิจักมือเด้อบ่ฮู้เด้อบ่ว่าเป็นเดือนหรือเป็นจังบ่ฮู้ได้ครับ ภาวนาให้มันจักอาทิตย์หนึงพอรอบหนึงมัน22มื้อเด้ รอบหนึง22วันน่ะพอโลกตัวนี้22มื้อ โลกนี้มัน22มื้อมันเป็นหลอกของมันน่ะ ถ้าคุณเขาสั่งหมดแล้ว